สวัสดีค่ะ คือ จะมีปัญหาคือในเรื่องของการจัดการเปิดจองหนึ่งการเปิดจอง การเปิดหาร การ เปิดจองเปิดหารแล้วใช่ไหมซึ่งมันทำไม่ได้ การเปิดจองมันหมดยุคไปแล้วนะคะ ซึ่งแปลว่านั่นของเราพร้อมส่งแล้ว การเปิดจองคือในขณะที่ของตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดจองเป็นรอบๆเหรอ หรือว่ายังไงการเปิดจองเป็นรอบๆคือการเปิดหาหรือเปล่า ควรแนะนำว่าให้เป็นประมาณว่าจัดส่วนลดไหมสมมุติตัวเองซื้อ10อัน10อัน10อันมันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ10อันมันตกอยู่ที่10อันมันตกอยู่ที่ ประมาณ เดี๋ยวนะ10อัน
กระตุกไว้
10อันตกสมมติว่าอย่างที่มีกรณีในส่วนของแบบว่าของคนที่จัดอะนะ10อันได้ให้กำไรลูกค้า5บาท ก็5อัน 5 5 5ได้50ซื้อ10แถม1ปะ
นี่ก็หวานเนาะ
เนี่ยคือเทคนิคในการขาย ก็เท่ากับว่าคุณซื้อ500แถมอีก10อันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือซื้อ1แถม1นั่นเรื่องของคุณแล้วว่าคุณจะจัดโปรโมชั่นแบบไหนคุณจะจัดคือการจัดโปรโมชั่นหรือรับส่วนลดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยมันก็แล้วแต่คุณอะ แต่ทีนี้ในกรณีเนี้ย คือเขาเปิดจองคือร่วมคล้ายๆร่วมจองการร่วมจองคือการร่วมหารถูกต้องไหม มันทำให้มันเสียหายในหลายกระทบแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของเรื่องราคาที่จริงแล้วเราไม่ต้องมายุ่งด้วย เพราะว่าอะไร คนขายตัดราคายังไงก็ต้องซื้อของเราถูกต้องปะ ถามว่าเราได้หรือเปล่าเราได้อยู่แล้วแล้วถามว่าใครที่เสียคือพวกคุณแล้วพวกคุณก็ชอบมาวีนเราทำให้ในการวีนแต่ละรอบเนี่ย มันไม่ที่จริงมันไม่จำเป็นอะ แล้วทีนี้มันก็จะแบบว่า มันก็จะเป็นผลกระทบหลายด้านเข้าใจปะ
ต้นตึงเนาะ
แล้วถามหน่อยว่าพวกคุณทำตัวของพวกคุณเองแล้วพอแบบว่า พวกคุณขายไม่ได้พวกคุณก็มาโทษเราเพราะพวกคุณขายตัดราคากันเองแล้วในการตัดราคาเนี่ยชอบไปบอกราคาส่งให้คนอื่นคนลูกค้ารู้ถามหน่อยว่าถ้าคุณปล่อยอย่างนั้นน่ะ เขาก็กดราคาคุณวันยังค่ำอ่ะหากถ้าคุณขายมาตรฐานเดียวกันในส่วนของราคา50บาทยากมากหรอไม่ยากนะ50บาท ทำให้ในการจัดโปรโมชั่นมันอยู่ที่คุณเลยว่าการจัดโปรโมชั่นคุณจะซื้อ1แถม1ก็ได้อันนั้นก็เรื่องของคุณซึ่งเราไม่ได้แบบว่า กำหนดบางคนแถม ซื้อนู่นแถมนี่อ่ะว่าไปออร่าแคปแถมซื้อ10แถม5นั่นเรื่องของคุณแต่ถามว่ามันน่าเกลียดไหมมันไม่น่าเกลียดเพราะนั่นมันคือโปรโมชั่นของร้านคุณโอเคนะคะสำหรับคนที่ ทำอยู่หรืออะไรเงี้ยลองคิดอีกสักนิดแล้ว
น่ารัก
ร้านมันจะแบบเติบโตได้อีกเยอะอ่ะแล้วก็ในเรื่องราคาที่ได้บอกกันไป รับสมัครตัวแทนจำหน่ายไหมคือแบบว่าชวนเขามาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยแต่คุณจะขายหรือไม่ขายในเรื่องของคุณคุณจะสมัครเรามาเพื่อใช้นั่นก็เรื่องของคุณแต่ในการสมัครตัวแทนจำหน่ายเป็นการรู้ว่า คุณซื้อของเราไปใช้นะแล้วก็ คุณอาจจะแบบเปิดทางในธุรกิจของเราด้วย ก็ว่ากันไปอยากจะสมัครเป็นสมาชิกสมาชิกเปิด200คุณได้ราคาทุนได้ราคาพิเศษเดี๋ยวพูดว่าราคาทุนดีกว่าได้ราคาพิเศษตั้งแต่ชิ้นแรกอะถามว่าถ้าคุณพูดแบบเนี้ยนั่นแปลว่าคุณรับสมัครสมาชิกของในร้านคุณแล้วคุณปล่อยในราคาที่พิเศษนั่นก็จะไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยราคาที่ว่าบอกเรทเขาตรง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 ไปถามหน่อยว่ามันไม่ได้แล้วมันไม่ใช่นั่นทำให้ร้านคุณตายเองรู้ไหมแล้วไม่ต้องมานั่งบอกแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยเราโดนตัดถามว่าทำไมพวกคุณถึงโดนตัดอ่ะก็พวกคุณล่อๆไปบอกเขาอย่างนั้นน่ะ ลูกค้าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าร้านไหนคือถูกที่สุดและดีแต่ทีนี้ว่าในมาตรฐานในการขาย50 บาทในราคาขายปลีก มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าสมมติว่าทุกคนขาย50ยังไงเขาก็ต้องเลือกร้านที่เขาไว้วางใจอยู่แล้วนั่นก็คือ คุณก็ต้องจับ แล้วกันเนาะมันก็แล้วแต่แล้วก็ลองดูเอาว่าควรปรับใช้หรือทริคแบบไหนที่ควรปรับใช้กับตัวเองนะคะไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็แค่อยากจะบอกว่าในการจัดในการแบบเปิดจองเปิดหารนั่นคือแบบเดียวกันนะคะการร่วมจองก็คือการร่วมหารในราคาที่คุณอยากจะเปิดแต่ถ้าตัวเองจัดเป็นโปรโมชั่นสำหรับการเปิดอยากให้ลองแบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะอาจจะเปิดซื้อแถมนั่นก็แล้วแต่คุณโอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอยากจะบอกแค่นี้แล้วก็ถามว่าทำไมร้านนั้นถึงทำผิดกฎ ครั้งแรกเราบอกไปแล้วเราเตือนแล้วใน inbox คือเรา เรียบร้อยแล้วอะแล้วแบบพอมาวันเนี้ยมันมีคนเอามาให้ดูเราก็ครั้งแรกเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรอกเราจนเรามาคุยกันใน inbox อีกหนึ่งรอบอ้าวเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ถ้างั้นก็ ประกาศเลยละกันพอประกาศเสร็จด้วยความว่าข้อมูลเขาไม่เคลียร์ทำให้ข้อมูลไม่เคลียร์ทำให้ต้องขอโทษเราด้วยตรงที่ว่าเราต้องขอโทษด้วยก็คืออย่างที่บอกคือถ้าสมมติทำให้คุณเสียอะไรนะ เสื่อมสีชื่อเสียง แต่ในการขายถ้าอย่างนั้นถ้าคุณไม่สบายใจหรือถ้าสมมติว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้เราไม่ยุ่งไหมล่ะถ้าคือเราไม่ยุ่งก็คือจะไม่ยุ่งเลยนั่นก็แล้วแต่คุณว่าจะใครจะขายเรามีหน้าที่ขายออกก็คือขายออกอย่างเดียวเราไม่มีหน้าที่ที่ต้องมาตรวจแลดูแลตรงนั้นอยู่แล้วด้วยถ้าหากว่าเราแบบว่าโกยอย่างเดียวเราก็โกยได้แต่ถามว่าทำไมเราถึงไม่โกยเพราะว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายเล็กๆที่ทำถูกกฎอยู่ทุกคนท้อถ้าคุณทำมันก็ท้อกันหมดอ่ะ อยากให้คิดดูแล้วกันนะคะคือวันนี้มันเป็นวันสิ้นปีใกล้ๆสิ้นปีทำให้มันเป็นวันที่แบบว่าเราต้องพักผ่อนใช่ป่ะเรื่องแบบนี้แล้วที่จริงเราไม่ต้องมา นั่งคุยกันด้วย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละกันฝากไว้ว่าทริคเล็กๆสำหรับคนที่แบบว่าอยากแบบ ขายตัดดีกว่าเปิดหารดีกว่าขายนู่นขายนี่ดีกว่า ก็ คิดใหม่แล้วกันนะคะ
ตัวคือตัวพวกคุณเอง
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละสวัสดีค่ะ